Hello สวัสดีค่ะ My name is Paris. Right now I live in UK. Welcome to Paris Valentine Channel.
ใช่ประมาณนั้น
โอ้ยมันกัดพุง
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะแพริสจะมาแชร์ประสบการณ์ ถือว่ามารีวิวประสบการณ์ที่เจ็บแต่ตลกนะคะ นั่นก็คือประสบการณ์โดนม้ากัด ม้านะคะ ทุกคนไม่ใช่หมา คือประมาณว่าคราวที่แล้วนะคะ ก็คือแพริสเนี่ยมีโอกาสได้ไปเที่ยว mini zoo นะคะ ก็เป็นสวนสัตว์เล็กๆนะคะ ซึ่งแพริสเนี่ยก็ได้ทำคลิปเที่ยวสวนสัตว์นั้นไปแล้วนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวแพริส recap ให้ดูตามนี้แล้วกันนะคะ ทุกคน โคล่าลูกจับได้ไหมคะเนี่ยมันงับนะโคล่าขอจับหัวหน่อยลูกโคล่าจ้าขอจับหน่อยนะคะ
ใช่ประมาณนั้น
โอ้ยมันกัดพุง โอ้ยมันกัดพุง
อย่างที่ทุกคนเห็นน่ะ เราก็แบบไม่คิดไงว่าแบบม้ามันจะแบบว่าดื้ออะมันกัดแพริสง่ำพุงเลยอ่ะ ก็คือแพริสใส่เสื้อใช่ไหมมันก็กัดบนเสื้อเลย แต่ดีว่าคือมันแบบฟันมันไม่ได้แหลมแบบเหมือนเขี้ยวที่จะเจาะจมลงไปอ่ะ ทุกคนเข้าใจปะคือมันกัดผ่านเสื้อแล้วมันเหมือนแบบความเจ็บเหมือนแบบเราโดนประตูหนีบอ่ะ โดนประตูหนีบแบบปั้งอย่างเงี้ย ก็คือเป็นรอยฟันนั่นแหละ แล้วทีเนี้ยแพริสก็กลัวแม่จะด่าใช่ปะว่าแบบเฮ้ยทำไมเราไม่ระวังอะไรอย่างเงี้ยแพริสก็เลยเก็บอาการ คือไม่อยากบอกแม่แต่แบบแอบเข้าห้องน้ำแล้วก็เอาน้ำเอาแอลกอฮอล์เจลเช็ดๆล้างๆไว้ก่อนอะไรเงี้ย เพราะว่ามันเป็นวันที่ไปเที่ยวกับแม่ วันสุดท้ายก่อนที่จะกลับกรุงเทพใช่ไหมคะทุกคนแล้วคราวเนี้ย พอกลับมากรุงเทพเอางี้ดีกว่า ตอนที่นั่งรออยู่ที่ airport อะแพริสก็ search เลย <laughs> search เขาเรียกว่า search แบบ <laughs> ในเน็ตอะทุกคน search พันทิป search อะไรเงี้ย ว่าถ้าโดนม้ากัดอะจะต้องทำยังไง คือถ้าโดนหมากัดอะเราเข้าใจใช่ป่ะว่าเราคงต้องฉีดยาบาดทะยักอะไรเงี้ย แต่นี่มันเป็นม้าเว้ยทุกคน เป็นม้าแล้วที่ตลกคือมันมีไว้ทุกคนในพันทิปมันมีคนแบบว่ารีวิวไว้นะคะ ว่าแบบเหมือนเขาไปโพสต์กระทู้ไว้ว่าเขาโดนม้ากัดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พาริสก็เลยโอเคเข้าใจละว่าถ้าโดนม้ากัดคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยยังไงก็ตามเราก็ต้องแบบฉีดเหมือนยากันพิษสุนัขบ้านะคะ ทุกคนแล้วก็ถ้าเราไม่เคยฉีดยาบาดทะยักเราก็ต้องฉีดยาบาดทะยักด้วย ซึ่งปกติแล้วคนไทยทุกคนโดยมากเนี่ยถ้าเกิดตั้งแต่ปีพศอะไรสักอย่างอ่ะมันต้องเคยฉีดยากันบาดทะยักทุกคนแต่ว่า พาริสจำไม่ได้อะค่ะ เออ ก็เลยคิดว่าก็คงต้องฉีด คือจริง ๆ แล้วถ้าเราไม่ take it serious เนี่ย เราไม่ต้องอะไรก็ได้ใช่ไหม เพราะว่าจริง ๆ รอยแผลที่โดนม้ากัดของพาริสเนี่ย มันไม่ได้แบบทะลุเข้าไปเลือดออกหรือตรงผิวหนังโดยตรงอะไรประมาณนั้นน่ะ แต่ว่า คือแพริสกลับไทยแค่เดือนเดียวอะทุกคนแล้วไปอาทิตย์แรกอะก็โดนม้ากัดแล้วอะคือจริง ๆ ก็ plan กลับไทยแพริสก็คิดว่าจะไปปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อน แต่คราวนี้ถ้าเราแบบโดนม้ากัดต้องฉีดยาต้องกินยาอะไรเงี้ย ก็แปลว่าแพริสก็ควรงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ใช่ปะเท่ากับว่า คือการกลับไทยของแพริส ทั้งเดือน แพริสแบบไม่ได้ปาร์ตี้เลยอะทุกคนก็คือถ้าไปปาร์ตี้ก็คือแบบ drink ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เออเซ็งมากเลย แล้วตอนที่แพริสกำลังรอก่อนขึ้นเครื่องบินใช่ไหมแพริสก็ลองที่จะแบบว่า search ดูใช่ไหมล่ะ ก็รู้แล้วล่ะ เดี๋ยวเราไปถึงเราก็ต้องไปฉีดยาแพริสก็เลยโทรไปหาโรงพยาบาลแถวบ้าน ก็คือเป็นโรงพยาบาลเอกชนนั่นแหละ แล้วก็ลองบอกเขา ตอนแรกพยาบาลก็ฟังนะว่าเราบอกว่าโดนหมากัด เราบอกไม่ใช่ค่ะหมาหมามอมาหมาอะไรเงี้ย เขาก็ตกใจนิดหน่อยเขาก็ถามเหมือนกันแหละว่าแบบไปทำอีท่าไหนอะไรเงี้ย เออแล้วทีนี้ก็เลยลองสอบถามราคาเขาดูนะคะ ปรากฏว่าโรงพยาบาลเอกชนค่อนข้างแพงทุกคนเราต้องฉีดยาพิษสุนัขบ้า ยาบาดทะยักค่าหมอค่าเข็มอะไรต่างๆ มันกลายเป็นว่าเกือบหมื่นน่ะแพรรี่ก็ตกใจเอาไงดีอะหรือเราจะไม่ฉีดปล่อยไป คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง คงไม่บ้าหรอกอะไรเงี้ย เออแต่แพริสก็ ไม่ไว้วางใจใช่ปะก็เลยลองโทรหารัฐบาลโรงพยาบาลรัฐอ่ะ ก็ปรากฏว่าโอ้โหถูกกว่าตั้งเยอะทุกคนแบบเข็มหนึ่งก็เป็นหลักร้อยอะไรเงี้ยพาริสก็ตัดสินใจโอเค เดี๋ยว พอไปถึงกรุงเทพก็จะไปฉีดยา ที่โรงพยาบาลรัฐบาลแถวบ้าน ตอนนี้กำลังกลับแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปเอาของเก็บแล้วก็จะไปโรงพยาบาลกันนะคะ
ท่านผู้โดยสารคะเพื่อความปลอดภัยของท่าน
มาโรงพยาบาลแล้วทุกคนอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วทำบัตร เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูว่ายังไง แพริสก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ทุกคนก็คือแบบว่า <laughs> ที่เห็นนี่ก็คือซ้ายบาดทะยักขวาพิษสุนัขบ้านะคะ ก็ฉีดมา เดี๋ยวก็จะต้องฉีดต่อเนื่องไปเลยนะคะ ทุกคนหลายเข็มอยู่ <laughs> เกมค่ะเกม อย่างที่เห็นนะคะ ก็คือแพริสก็ไปที่โรงพยาบาลแพริสก็ตอนโทรถามเขาก็บอกให้ไปติดต่อฉุกเฉิน มันอาจจะเป็นเพราะว่าแบบว่าเหมือนเราเพิ่งโดนกัดมาปกติถ้าคนโดนหมากัดอ่ะโดนสุนัขกัดใช่ปะเวลาไปติดต่อที่ฉุกเฉินเขาจะถามเลยว่าโดนกัดกี่โมง เพราะว่าเหมือนแบบมันต้องรีบฉีดยาภายในกี่ชั่วโมงนี่แหละอะไรประมาณนั้นน่ะ ซึ่งตอนแพริสโทรถามเขาอ่ะเขาก็ให้ว่าเดี๋ยวแพริสมาถึงให้แพริสไปติดต่อแผนกฉุกเฉินอะไรเงี้ย แล้วมันก็ตอนค่ำๆด้วยแพริสก็ไปติดต่อแผนกฉุกเฉินด้วยแล้วเขาก็เหมือนแบบก็ถามแหละว่าโดนกัดกี่โมงนู่นนี่แพริสก็ย้ำเขานะคะว่า ม้าค่ะไม่ใช่หมา พยาบาลตรงแผนกฉุกเฉินก็ฮะ ม้าเหรออะไรเงี้ยคือเขาเข้าใจว่าหมากันหมดเลยอะทุกคนเขาก็เลยส่งให้แพริสไปตรงอีกส่วนหนึ่งอะไรเงี้ย ที่ไม่ใช่ตรงฉุกเฉินอะแล้วก็เหมือนเดิมเลย พอไปอีกฝั่งหนึ่งใช่ปะไปติดต่อพยาบาลเหมือนเดิมเลยก็คือเขาก็นึกว่าหมาอีก แพริสแบบมีปัญหากับ การที่จะบอกพยาบาลมากๆว่าโดนม้ากัดค่ะอะไรเงี้ยแต่แพริสเข้าใจนะเข้าใจ feel เขาแหละเป็นเราเราก็งงเหมือนกัน พยาบาลก็แอบแบบ อยากรู้แต่ว่าเขาก็มีมารยาทแหละเขาก็ถาม คุณ คนไข้ไปทำแบบไหนคะเลยโดนม้ากัด ไปขี่ม้ามาเหรออะไรเงี้ยแพริสก็บอกเปล่าค่ะโดนกัดที่สวนสัตว์ แล้วที่มันพีคกว่านั้นทุกคน อย่างที่เห็นแพริสบอกว่าโดนกัดที่หน้าท้อง <laughs> คือถ้าคนโดนม้ากัดอ่ะสมมติ image ได้ก็อาจจะเป็นแบบเรายื่นแครอทยื่นอาหารให้ม้า คงโดนกัดนิ้วกัดมือใช่ป่ะแต่แพริสบอกว่าแพริสโดนกัดโดนง่ำที่พุง <laughs> เขาก็คงงงอ่ะคือ พูดแล้วก็ตลกอ่ะ แล้วคราวนี้พอไปหาหมออ่ะแต่คุณหมอดีมากๆเลย คุณหมอแบบยังดูหนุ่มๆอยู่เลยนะแพริสก็ไม่แน่ใจแบบ ยังดูหนุ่มๆไม่ใช่แบบคุณหมอแบบ แก่มีอายุอะไรเงี้ย ซึ่งคุณหมอดีมาก แกก็ใช้เวลากับแพริสนะแพริสก็เล่าให้ฟังด้วยโอ๊ยมือสั่นเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมาต่อ อ่ะต่อทุกคนก็คือ เล่าต่อแพริสหาที่นั่งแล้ว ก็คือว่าหมอเขาก็ดีเขาก็ถามว่าแพริสเนี่ยโดนกัดที่ไหนใช่ไหมเพราะเขาอยากรู้ว่ามันเป็นม้าแบบ ม้าแบบม้าเลี้ยงม้าอะไรยังไงใช่ป่ะแพริสก็บอกว่าม้าในสวนสัตว์หมอก็เลยบอกว่าปกติอะถ้าสัตว์มันอยู่ในสวนสัตว์อะคาดว่ามันต้องมีสัตวแพทย์อะไรเงี้ยมาฉีดยาให้ม้า นู่นนี่นั่นๆอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าจริง ๆ ก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไร แต่ว่าถ้าพาริสเนี่ย อยากจะแบบสบายใจก็อาจจะลองโทรไปถามที่สวนสัตว์ก็ได้ว่ามีแพทย์ประจำไหมอะไรเงี้ยคือเขาเล่าให้ฟังเปรียบเทียบประมาณว่าเหมือนเรา ถ้าสมมติว่าไม่ใช่ม้าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเป็นหมาเป็นสุนัขอะไรเงี้ยแบบถ้าเราโดนหมาข้างทางกับหมาบ้านกัดอ่ะมันก็ต่างกันใช่ปะเพราะว่าหมาบ้านเนี่ยมันก็น่าจะมีการฉีดวัคซีนอะไรมาอะไรเงี้ยมันก็คล้ายๆกันก็คือว่าในเคสของปารีสเนี่ยก็ไม่น่าเป็นห่วง แล้วก็แผลก็ไม่ได้แบบเข้าลึกมันผ่านเสื้ออะไรเงี้ยแต่หมอก็บอกว่าโอเค เดี๋ยวเขาก็จะฉีดยาให้ปารีสนะปารีสก็บอกเขาไปนะคะ ทุกคนก็คือว่าหมอเขาให้มาฉีดยาอาทิตย์ละ1เข็มสำหรับพิษสุนัขบ้าใช่ไหมเป็นเวลา 5 อาทิตย์ แล้วก็ต้องฉีดยาบาดทะยักอีกอาทิตย์ เดือนละ 1 เข็มเป็นเวลา 4 เดือน ทุกคนปารีสก็เลยบอกว่าปารีสไม่ได้อยู่เมืองไทยปารีสมาเมืองไทยแค่ประมาณ 4 อาทิตย์แล้วเดี๋ยวกลับแล้ว ก็แปลว่าถ้าสมมติว่าหมอฉีดยาให้ปารีสเนี่ยมันจะไม่ครบโดสไงทุกคนหมอก็เลยบอกว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นนะยังไงก็ต้องฉีด แต่เดี๋ยวหมอจะออกใบรับรองแพทย์แล้วก็เขียนอธิบาย ให้ปารีสถือไปแบบว่าฉีดโดสสุดท้ายหรือโดสที่เหลือเนี่ยที่ประเทศอังกฤษ ซึ่งหมอดีมากทุกคนหมอเขาเลยลอง search ดูว่าประเทศอังกฤษอ่ะ น่าจะมียาสำหรับพิษสุนัขบ้า หรือว่าบาดทะยักอะไรให้ไหมอะไรประมาณอย่างเงี้ยใช่ป่ะ search ในเน็ตเลย หมอก็โอเค น่าจะมีเหมือนกันฉะนั้นหมอก็เลยเขียนใบรับรองแพทย์อะใช้เวลาแบบค่อยๆเขียนเขียนอธิบายดีมากว่า ฉีดที่เมืองไทยกี่เข็มต้องไปต่อที่อังกฤษประมาณช่วงเวลาไหนกี่เข็มอะไรเงี้ยหมอดีมากๆเลยทุกคนแพรรี่รู้สึกโชคดีที่ได้เจอหมอดี หมอก็บอกเหมือนกันแหละว่าผมไม่เคยเจอเคสคนไข้โดนม้ากัดมาก่อนเลยครับอะไรเงี้ย แพรรี่ก็เข้าใจได้อะนั่นแหละ แล้วก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวที่ประมาณว่า แพรรี่เที่ยวเมืองไทยทุก week เลยใช่ปะ ก็คือกลับไทยอ่ะเดือนหนึ่งประมาณ4 อาทิตย์แพรรี่ไป4-5 จังหวัด6จังหวัดอ่ะก็คือแผนแพรรี่เต็มหมดเลย แต่แพรรี่ก็ต้องแวะฉีดยาทุกอาทิตย์อะไรเงี้ยอาทิตย์ละเข็มสองเข็มอะไรเงี้ยตลอดเลย ซึ่งแบบว่าลำบากมากๆเลยกับชีวิตแต่ <laughs> เหมือนคนมันจะโดนนะมันก็ต้องโดน แล้วคราวนี้พอแพรรี่มาถึงอังกฤษแพรรี่ก็เอาก็โทรติดต่อไปที่ NHS นะประกันสุขภาพอังกฤษเนี่ยเขาก็จะมีแบบหมอแพทย์ GP ให้เราไป แล้วก็ไปเล่าให้เขาฟังเอาจดหมาย แล้วเขาก็โอเค ทุกคนตอนนี้นะคะแพริสก็ได้มากลับมาอังกฤษแล้วนะคะ ก็เอา จดหมายของคุณหมอนะคะ ใบรับรองแพทย์ที่บอกว่าให้มาหาหมอต่อที่อังกฤษเพื่อที่จะฉีดวัคซีนของเราต่อนะคะ นี่ตอนนี้มาถึงแล้ว เดี๋ยวแพริสจะเข้าไปใน คลินิก ที่อังกฤษนะคะ อันนี้ก็คือใบรับรองแพทย์ที่แพริสถือมานะคะ เดี๋ยวแพริสจะให้พยาบาลเขาค่ะ เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาต้องลองเช็คดูก่อนว่าเขาสามารถเบิกได้ไหมหมายถึงว่าเบิกยามาฉีดให้เราอะไรเงี้ยแล้วเขาจะโทรมาบอกก็ปรากฏว่าเขาเบิกยามาฉีดให้ปารีสได้นะก็โดสที่เหลือเขาก็ฉีดให้ปารีสปารีสก็ฉีดข้างหนึ่งเข็มบาดทะยักข้างขวาเข็ม สำหรับพิษสุนัขบ้าข้างซ้ายอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะนัดอีกทีหนึ่ง ในเข็มต่อไปในอนาคตอะไรประมาณนี้ เป็นแบบว่า เป็นอะไรที่แบบ ประสบการณ์แบบของชีวิตมากเลยจริงๆทุกคนแล้วก็ตอนฉีดที่ไทยอ่ะ โรงพยาบาลรัฐอ่ะเขาก็ ให้เราไปหาที่เคาน์เตอร์ใช่ไหมสอบถามอาการนู่นนี่นั่นนั่นเสร็จปั๊บเขาก็จะให้เราอ่ะเดินเอาใบไปจ่ายตังค์ซื้อยาเขาจะมีช่องจ่ายตังค์ซื้อยาโรงพยาบาลรัฐบาลอ่ะผลิตก็ต้องถือยานั้นน่ะยาเขาจะแช่เย็นมาเลยนะทุกคนแล้วก็เดินกลับไปห้องพยาบาลไปให้พยาบาลฉีดให้แล้วก็เป็นอันเสร็จแล้วก็ อันนั้นก็คือเป็นระบบของโรงพยาบาลรัฐที่ปารีสไปใช่ป่ะแต่ที่อังกฤษเนี่ยก็คือ หมอพยาบาลเขาก็เบิกยามาฉีดให้ปารีสนะ พอถึงวันนัดที่เขาได้รับยามาสต็อกแล้วเนี่ยเขาก็โทรเรียกปารีสนัดไปแล้วก็ปารีสก็ไปฉีดคราวนี้ที่อังกฤษเขาจะแบบว่าเปิดกล่องยาให้ดูเขาจะให้เราเช็คเลยอะว่าได้ยาตัวไหนนี่คือยาอะไรสำหรับฉีดนี่เหมือนให้เรา confirm ยืนยันอะไรเงี้ยว่าแบบจะได้ไม่ผิดพลาดต่อกันอะไรเงี้ยแล้วก็เปิดให้ดูเลยว่าหมดอายุเมื่อไหร่ยาใหม่ๆออกจากหลอดเลยนะแล้วก็ฉีดให้เรานะคะแต่ที่อังกฤษปารีสไม่ได้เสียเงินอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นประกันสุขภาพทั่วหน้าของคนที่อาศัยอยู่ที่อังกฤษนะอะไรประมาณนั้นก็อาจจะแบบระบบที่นี่ก็ อาจจะต่างจากที่ไทยนิดหน่อยอะไรเงี้ยที่นี่เขาก็ให้เราดูฉลากยายี่ห้อยาอะไรเรียบร้อยที่ไทยก็ เขาก็เป็นสต็อกยาที่เขาฉีดให้เราไปเลยอะไรเงี้ยก็นั่นก็คือรวมๆประสบการณ์ของปารีสกับการโดนม้ากัดแล้วก็ความยากลำบากของชีวิตที่จะต้องไปตาม follow up ฉีดยานะคะซึ่งโชคดีอย่างหนึ่งของปารีสในความโชคร้ายนี้คือปารีสเป็นคนไม่กลัวเข็มฉีดยานะคะแล้วก็ส่วนมากเวลาป่วยก็ไม่ค่อยชอบกินยาชอบให้หมอฉีดยามากกว่าก็เลยไม่มีปัญหาตรงนั้นนะแต่เวลาฉีดยาแบบบาดทะยัก มันก็รู้สึกปวดๆเนาะแต่ดีว่าไม่มีไข้ก็ไปเที่ยวต่อได้ทุกคน นั่นแหละค่ะจบประสบการณ์การโดนม้ากัดของปารีสแล้วนะคะทุกคนถ้าใครไปเที่ยวไหนอะไรก็ระวังตัวให้ดีนะคะสัตว์หน้าขนบางทีก็ ต้องระมัดระวังนะคะทุกคนถึงมันจะดูน่ารักก็ตามนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายรักษาสุขภาพด้วยค่ะสวัสดีจ้า
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ